สวัสดีครับผม LK Auto นะครับกับงานรีวิวนะครับ อุปกรณ์แต่งนะครับเจ้า Fortuner MC นะครับ 2022 นั่นเองนะครับผมกับคิ้วท้ายนะครับ รุ่นไฟหรี่ยาวนะครับสำหรับเจ้า Fortuner นะครับ ตั้งแต่ปี 2015 จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับผมเพิ่มความสปอร์ตโดดเด่นนะครับ แล้วก็ดูเรียบหรูนะฮะ เน้นความลงตัวแล้วก็สปอร์ตนะครับผมตัวนี้นะฮะ ทำให้ไฟนะฮะดูลงตัวแล้วก็ดูยาวมากยิ่งขึ้นนะครับผม ไม่เลอะเทอะนะครับผมตัวนี้รับกับตัวไฟท้ายนะครับ ด้านซ้ายและก็ด้านขวาอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคิ้วท้าย Fortuner รุ่นไฟหรี่ยาวของเรานะครับ ตัวนี้ by LK Auto นั่นเองนะครับผมตัวไฟนะครับจะให้แสงประมาณไฟท้ายนะครับผมไม่แสบตารบกวนเพื่อนร่วมทางแน่นอนนะครับสำหรับ ตัวคิ้วท้ายตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัว part เองนะครับ เป็น part อะไหล่แท้นะครับผม ก็จะได้ความ ลงตัวนะครับ เข้ารูปแบบนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็ได้เพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวไฟทับทิมด้านล่างนะครับผม ทรงเบนซ์นะครับแบบ2 step นะครับหรี่เบรกนะครับผม ตรงนี้นะครับผมท่านใดนะครับขับ Fortuner อยู่นะครับ สนใจแต่งด้านท้ายหล่อๆอย่างนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม LK ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ